ดูสิยะอยู่รู้อะไรจังเลย
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
เขาจะชนพี่เสือไหมเนี่ย
พ่อต้องหลบให้ไหมเนี่ย
พี่เสือดู
น้องพี่เสือทำอะไรครับ
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปอะไรเหรอครับ
ถ่ายมาแล้ว
ม้าลายกำลังทำอะไรเหรอครับ
น้ำ
ม้าลายกำลังกินน้ำไหนขอดูม้าลายสิ โอ้ยม้าลายกำลังกินน้ำอยู่จริงๆด้วย โอ้แล้วน้องพี่เสือกินอะไรอะ
แฮมเบอร์เกอร์
กินแฮมเบอร์เกอร์โอเคเราไปกันต่อ
เบอร์มันจับเบอร์
นกเขาทำอะไรอยู่
นกเขาทำอะไรลูกนกเขา หาอาหารหรือเปล่าครับ ใช่ไหมอ่ะ
พี่เสือจะคุยกับนกเหรอลูก
โอ้พี่จะถ่ายนกอยู่
พูด เราจอดให้พี่เสือถ่ายนกไหนนกอยู่ไหนถ่ายซิ ได้รูปไหม บอกกล้องหน่อยสิถ่ายอะไรอยู่
จิ๋ว
ถ่ายไม่ได้
ถ่ายม้าลายอุ้ยเราเลยม้าลายมาแล้ว
ยังไงตรงนั้นเนาะ
ดูสินกอยู่ข้างอุ้ย
มาเลย
อุ้ยนกเดินผ่านไปเลย
คนที่
วางหัวต้น แล้วพี่เสือเขามาแล้วเนี่ยลูก จับสิ เขาเดินมาหาหนูแล้วลูก พี่เสือดูข้างหน้า โอ้ยไปแล้ว จะเอ๋
หมาลายหรือเปล่าไหนเรียกสิ
ไม่ได้
ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
ชิบะ
ชิบะ ม้าลายกี่ตัวนับสิ
จะสีห้องจะเป็นเก้า
ตัวอื่นมาแล้วตัวอื่น
ตัวอื่นมาแล้ว
ตัวอื่นก็ตามมาด้วยเหรอ นับได้กี่ตัว
สองตัวไหม
ดูสิยะอยู่รู้อะไรจังเลย
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
เขาจะชนพี่เสือไหมเนี่ย
พ่อต้องหลบให้ไหมเนี่ย
พี่เสือดู
โอ้โห ใกล้มากเลยพี่เสือ
จะดู จับเขาไหม
เรียกเขาสิลูก
ให้เขามาหาไหม
เรียกสิ เสือ ยีราฟอยู่ด้านนี้ครับลูก เห็นยีราฟไหม
เต็มเลย
โอ้โหยีราฟเต็มเลย
ตรงของน้องคนนี้ยอดเต็มเลย รถไปเต็มเลย
โอ้โห
เสียงนก
เสียงนก ยีราฟมีกี่ตัวครับนับให้หน่อย เสือครับเสือกำลังทำอะไรครับดูอะไรอยู่
ไอโยจี
Rhino ฉี่ Rhino เหรอ rhino คืออะไรอ่ะภาษาไทยอ่ะ
เร่
แรดเหรอลูก
ดูเขาสู้กัน
เออ rhino มีกี่ตัวลูก
เขาเล่นกันหรือเปล่าเขาเล่นกัน
ไรโน่มีเยอะไหม
เยอะ
โอ้ยมากมายเลยลูกเอ้ย เพียบเลย เสือเรียก rhino สิ
ไม่เอา
ไรโน
อยากให้เขามาหาไหม
เอาไหม
แม่พาไปดูเขาใกล้ๆเอาไหม
ไม่เอากลัว
กลัว
ดูตรงนี้ดีกว่าใช่ไหมครับ
นี่ เสือมาดูอะไรครับลูก
โอ้
เฮ้ยสิงโต รู้ด้วยเหรอ เขาบอกว่าห้ามลงจากรถนะลูก
ไม่งั้นนะเป็นอาหารเลย
สิงโต เดี๋ยวนับจำนวนด้วยนะครับว่ามันมีกี่ตัวนะครับ โอเคไหมครับลูก สิงโต กลัวไหม
กลัว
กลัวลูก
หนูเจอเขาแล้วเหรอแม่ยังไม่เห็นเขาเลยอ่ะ
ไหนสิงโตอยู่ตรงไหนลูก
เขานอนหลับอยู่ลูกแต่เจ้าหน้าที่จะเยอะนะ
ไหนสิงโตอยู่ไหน
หนูนี่ไงโอ้ดูท่านอนหงายท้องเหมือนหนูเลย
โอ้
ตัวมันอ้วนดีเนาะ เขากินไม่เสือสองคนเขาก็ไม่อิ่มหรอกเนี่ย
ดูดี กินวัวเป็นตัวตัวได้เลยนะ ใช่ไหมลูก ตัวอะไรลูก นี่สิงอะไร ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยเขามองมาแล้ว เสือเขามองมาแล้วลูก ใช่ไหม นี่ตัวนี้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 เขามองมาดูสิ
มี8 ตัวมีมองมาด้วยเหรอ
มีไหม
มี8ตัว
เห็นไหม เสือนี่ตัวอะไรครับลูกครับ
ได้ที่สิงโตไปสิตัว
ราชสีห์กับวัว4ตัว
<laughs> อันนี้คือตัวอะไรลูก
ราชสีห์ใช่ไหม ไล่เหรอ
ที่เสือรู้สึกยังไง <laughs> ยิ้มยิ้มยิ้ม
กินหมดยังแฮมเบอร์เกอร์หนูเนี่ย
กลัวเปล่า กลัวเปล่า
อยากไปกอดเขาไหม
โอ้โห อุ้ยเขาเล่มองมา ต่อไปเรามาดูอะไรครับลูกครับ ตัวอะไร นี่ตัวอะไรนี่ นี่ตัวอะไรนี่ ตัวอะไร
โต
เฮ้ย
เสือ
เสือลูก tiger
เกิด
เพราะฉะนั้นเราค่อยๆเข้าไปเนาะ ดูซิว่าเสือเขาอยู่ที่ไหน อุ้ย
โอ้มาแล้ว
อุ้ย อุ้ย ตัวอะไรลูก ตัวอะไรลูก
เดี๋ยวก่อน ทำไมตัวแข็งตึง
ตัวอะไรลูก
เขามาหาหนูแล้วอ่ะ
ตัวอะไรลูก
สวยจังเลยอ่ะ
เสือมีกี่ตัวลูกเต็มเลยไหม
โอ้โหลิ้น ว้าวไหม
เป็นไงบ้างพี่เสือ
เสือก่อ เสือก่อ
เสือเกาะอะไร
เสือเกาะอะไรลูก
มีแต่เสื้อเกาะหรือเปล่า
เอ็นแน่แล้วเสือมีกี่ตัวครับนับหน่อย โอ้เสือดูแล้วเป็นไงบ้าง น่ากลัวไหม
น่ากลัวหรือน่ารัก
น่ารัก
ไปกอดเขาไหม
ไม่เอากลัว
<laughs>
พี่เสือดู ไอตัวนั้นอ้วนมากเลย
ตัดไปที่หน้าสองคนนี้สิ
เดี๋ยวเราไปกินต่อ น้องชอบ โอ้โหตอนนั้นตัวใหญ่
bye bye ด้วยอ่ะ bye bye อ่ะอันเดอันเด ไหนเสือทำสิ bye bye สิ bye bye ส่งจุ๊บดิส่งจุ๊บส่งจุ๊บ อันนั้นโน ไหนตบมือบอลลัสสิ ตบมือบอลลัสสิ อันเด
เอาพี่เสือมาตบมือดิตบมือ
น้องเสือ น้องเสือ น้องเสือไหนตบมือวอลลัสสิครับ